ผมเปรียบเทียบเนี่ยว่า ถ้าเราเป็นผู้บริหารหรือเป็นพนักงานของบริษัทเนี่ย แต่เราสามารถ คิดหรือทำงานเนี่ยให้เหมือนกับเถ้าแก่หรือเจ้าของนะ
ครับ
ซึ่งองค์กรเนี่ยชอบคนแบบนี้มากอะก็เลย
อืม
มี sense ของความเป็นเจ้าของนะ sense of belonging เนี่ยนะเพราะว่าอะไร
Entrepreneur ครับ
เพราะว่าคุณไม่อยากจะเรียนรู้ทุกเรื่องเลยอะเสมือนคุณเป็นเจ้าของอะใช่ไหมไอ้นี่ก็อยากรู้ไอ้นี่ก็อยากรู้ไอ้นี่ก็อยากรู้ใช่ไหมเพราะลึกๆคนเหล่านี้เองเนี่ยนะ
<laughs> ครับพี่อุ๊ด ไอ้นั่นก็อยากจะทำเป็นเออครับ
ผมชอบนะก็ว่าเฮ้ยวันหนึ่งถ้าเขามีโอกาสเขาได้ถูกโปรโมทขึ้นมานะเขามองเห็นรอบด้านเลยเฮ้ยบัญชีก็พอเข้าใจนะ
ครับ ครับ ครับ
marketing ก็พอเข้าใจนะไอ้เรื่องไอทีก็พอเข้าใจนะ เรื่องกฎหมายก็พอเข้าใจนะเพราะฉะนั้นคนแบบนี้องค์กรชอบ
การเงิน ครับ
นะครับ แล้วมันก็ทำให้ไอ้ความเสี่ยงของคุณเนี่ยเกิดไอ้หน้าที่ของคุณนั้นมันเกิดถูก disrupt ไปด้วยเทคโนโลยีนะคุณก็ไม่ตกงานละนะครับ
ก็ rotate เป็นแผนกอื่นขององค์กรได้
ใช่ องค์กรเราก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับ